ฉันแค่กลัวว่าอาจจะสายเกินไป
เราทุกคนต่างรู้สึกแบบนี้ในบางครั้ง แต่เราไม่ได้ทำสิ่งนี้เพียงแค่ด้วยพลังของเราเท่านั้น มันคือความเชื่อในกันและกัน และในภารกิจของเรา คุณมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น พวกเขาก็มีเหมือนกัน
อืม ขอบใจนะ Vision แต่ถึงอย่างนั้น พวกเขาจะต้องเจอกับ Darkseid และเหล่าผู้นำของเขา ฉันหวังแค่พวกเขาจะกลับมา
ทุกคนจะกลับมา เรามีทีมที่แข็งแกร่งที่สุด เราแค่ต้องอยู่เคียงข้างกันและให้กำลังใจกันไป
ใช่เราจะอยู่เคียงข้างกัน แต่ฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะมั่นใจว่าเราหยุด Darkseid ได้
อืมอืมอืมในที่สุดพวกเจ้าก็มาแล้วสินะ
Darkseid ฉันมาเพื่อต่อรอง ไม่ใช่แค่เพื่อต่อสู้กับนาย ถ้านายคิดว่าเราจะยอมแพ้ นายคิดผิดแล้วนะ Darkseid ถ้านายเลือกทำลายเรา เราก็จะตอบโต้ เราจะให้โอกาสนายเลือก แต่ถ้าไม่ได้ผล เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดนาย ทุกสิ่งที่เรามีจะหยุดนาย